ก็คือจักรของเจ้าจักรพรรดิทั้งหลาย ฉะนั้นพระพุทธองค์ก็เป็นจักรพรรดิทางธรรม จึงมีธรรมจักรเป็นของคู่บารมีของพระพุทธองค์ท่าน ในประการที่สอง ท่านได้อธิบายว่า ในธรรมจักรของพระพุทธองค์นั้นย่อมซ่อนอยู่ด้วยธรรมะแม่ธรรมห้าประการนะคะ ซึ่งเป็นธรรมะที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสรู้ ในธรรมจักรของพระพุทธองค์จึงประกอบไปด้วยแม่ธรรมห้าประการ ซึ่งท่านได้อธิบายไว้ในประการที่สาม ในเรื่องของอริยสัจสี่ พระพุทธองค์ท่านบอกว่าท่านทรงตรัสรู้ในเรื่องของอริยสัจสี่ คือรู้ทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์ รู้ที่ที่พ้นทุกข์ และรู้วิธีปฏิบัติเพื่อที่จะไปสู่ที่ที่พ้นทุกข์ และท่านก็ได้อธิบายไว้ในประการที่สี่ว่า การปฏิบัติควรที่จะปฏิบัติเพื่อลดละซึ่งกามคุณทั้งห้า คือรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสทั้งหลายนะคะ ซึ่ง